ครับพลโทกนกครับเขาทำกับเราขนาดนี้คนไทยหลายคนเนี่ยไม่สบายใจแล้วก็รับไม่ได้ด้วยแต่รอดูท่าทีของคนที่เขามีอำนาจที่จะทำได้เหมือนไม่ค่อยเห็นอะไร
ครับ
อะไรคือความเหมาะสมที่ควรจะทำในตอนนี้ครับ
มันต้องมีมาตรการที่กดดันและตอบโต้เขาครับ
ครับ
เขาจะประชุมสมชวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอน
ฮะ
8:30 ครับ
เรื่องที่มันค้างอยู่ในสมชที่เสนอไปตั้งแต่มิถุนาเรื่องตัดไฟอ่ะตัดไฟตัดเน็ตนะ
ครับ
ทำไมไม่ยกขึ้นมาล่ะครับ
ยังไม่ทำใช่ไหมครับอันนี้
เขาบอกว่าทำแล้วไปทำที่ปอยเป็ดเขมรทำเองแต่มันมีไฟฟ้าที่เข้าไปตั้งหลายเส้นนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ที่เข้าไป เพราะฉะนั้นก็ จัดการเลยนะครับตัดก็เลยเขาจะได้รู้สึกบ้างว่า
ครับ
เขามาวางทุ่นระเบิดให้ทหารไทยขาขาดแล้วเนี่ยเขาจะได้รับผลอย่างไร
ครับ
ครับ
แล้วเรื่อง มีเรื่องไหนอีกไหมครับที่เราสามารถทำได้จริงๆอยากย้อนถามพลโทกนกนิดนึงครับว่าในฐานะที่เคยอยู่หน้าแนวตรงนั้นมาก่อนเนี่ยจริงๆแล้วการพิสูจน์ว่าเป็นกับระเบิดหรือทุ่นระเบิดใหม่หรือเก่าเนี่ยมันใช้เวลานานขนาดไหนครับคือจริงๆแล้วมีคนบอกว่าประชุมสมชเนี่ยจริงๆประชุมตั้งแต่เมื่อวานเลยก็ได้เพราะดูก็รู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นกับระเบิดใหม่นะครับ
ดูจากรายงานของกองทัพบกที่ออกมานะครับว่า
ครับ
วันที่9เขมรเข้ามาลื้อลวดหนาม
ครับ
นะฮะ พอวันที่10ปั๊บเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่า เรามีบาดเจ็บอยู่3คน
ครับ
นะครับแล้วก็ขาขาด1คนเพราะฉะนั้นใน4คนเนี่ยผมว่า
ครับ
เข้าไปจัดลวดหนามให้วางในระบบเหมือนเดิม เพราะนั้นจุดที่จะเหยียดมันก็ต้องอยู่ในเขตไทย
ครับ ครับ
เห็นไหมครับก็แสดงว่าเขาล่อ เขาอาจจะว่าซุ่มเพราะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ มันมองเห็นกันนะครับ
ครับ
กำลังของเขากับกำลังของเราเนี่ยมันห่างกันไม่มาก
ครับ
ในเมื่อเขามาลื้อลวดหนามเนี่ยเขาต้องมีคนซุ่มดูว่าเราเข้ามาทำอะไร พอเราเข้ามาทำอะไรเสร็จปั๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวเถอะมันจะต้องมาจัดระเบียบขึงลวดหนามใหม่ก็เลยเอาเข้ามาวาง
ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็เจออีก3ทุ่นอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทั้งหมดที่เขามาวางทั้งหมด4ทุ่น เพราะนั้นในพฤติกรรมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่าว่าประท้วงว่าเขมรมาวางทุ่นระเบิดเฉยๆต้องพูดให้ชัดเจนว่า เรียงเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นยังไงตั้งแต่วันที่9มาจนถึงเหยียบทุ่นแล้วก็เก็บกู้ได้
ครับ
ครับอันนี้คือความชัดเจนที่ ใครได้ยินก็สามารถที่จะมองภาพออกว่ามันเป็นเจตนาของเขมรที่เขาเข้ามา
แปลว่าพลโทกนกครับไอ้ที่บอกว่าพอมันมีแนวรั้วที่ถูกกระทำไปก็มีความเข้าใจได้แล้วว่าเดี๋ยวต้องมีการเข้าไปจัดการก็เลยมีการวางทุ่นแปลว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าบังเอิญเข้ามาหรือสเปะสปะเข้ามามันต้องมีการวางแผนจากคนที่กระทำมาก่อนแล้วแล้วก็มีการหวังผลจากการกระทำด้วยสิครับ
ใช่ครับเพราะวางแผนเพราะว่า จุดตรงนี้เราเห็นไหมครับว่า
ครับ
เรากำลังทำถนนเข้าไป
อืม
เห็นไหมครับภาพที่ออกมาจะเห็นว่าเราถากถางพื้นที่แม้กระทั่งรถที่ไปรับทหารที่ขาขาดที่แบกออกมาเนี่ย เราก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นถนนที่เข้าไป
ครับ
นะครับเข้าไปตรงนี้มันจะเข้าไปไอ้ใกล้ๆกับตอนนี้รู้สึกว่าจะห่างจากวัดแก้วประมาณสักกิโลนึง
ครับ
นะครับ มันจะอยู่ตรงจุดนั้นเขาก็คงจะต้องมา สกัดกั้นไม่ให้เรา ที่จะเข้าไปลุกเข้าไปอีก
ครับ
ครับ
นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
ท่านพลโทครับ ครับ
มันก็แสดงให้เห็นว่า สันติมันไม่มีหรอกครับของเขมร
ครับ
นะครับแล้วก็เราที่เราเดินผมพูดหลายแห่งหลายครั้งแล้วว่าการที่ปล่อยให้กำลังมันเผชิญหน้ากันเนี่ย มันก็จะมีผล การกระทบกระทั่งเห็นไหมครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็มีการลาดตระเวนเจอกัน เราไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเขาก็มาให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดก็เพราะว่า
ครับ
กำลังทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันอยู่เผชิญหน้าใกล้กัน
ฮะ
เราไปแก้ปัญหาอยู่ที่ว่าไปถอนอาวุธหนัก ถอนอาวุธหนักเนี่ย มันไม่ได้ลดความตึงเครียดที่ หน้าแนวนะครับ
ครับ
อาวุธหนักนี่มันให้ความรุนแรงเมื่อเกิดการรบที่หน้าแนว เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหากันจริงๆต้องแก้ปัญหาที่หน้าแนวการเผชิญหน้า
ครับ
และต้องบอกเวลาไปประชุมบนเวทีโลกทั้งหลายมาเลเซีย เราไม่เคยพูดหรือไม่เคยบอกเลยบอกว่าเหตุการณ์ที่ชายแดนที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นเพราะเขมรเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างแล้วเขาขึ้นมาอยู่ข้างบน
ครับ
อืม
ถ้าเขาลงมาอยู่ข้างล่างซะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ปล่อยให้คณะกรรมการเขตแดนทั้งสองฝ่ายทำมันก็จบมันก็ไม่มีเรื่อง แต่ตราบใดที่ยังอยู่แบบลักษณะแบบนี้มีตลอดนะครับไม่มีจบ
ครับ
นะครับ
ครับ
ท่านพลโทกนกครับทีนี้ถ้าถามเป็นความเห็นว่าแล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อไปเพราะว่าถ้าเผื่อไปเปิดฉากรบหรือมีการยิงกันอีกเนี่ยใช่ไหมครับมันก็อาจจะไปเข้าทางกัมพูชาหรือเปล่าที่ไปร้องว่าถูกรังแกเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ออกแถลงการมาแล้วว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าคือไม่ยอมรับอะไรอยู่แล้วหรือว่าเรามีวิธีการที่ควรจะทำอย่างไรครับ
ก็ ถ้าชี้แจงตามที่ผมว่านะ
ครับ
เขาจะปฏิเสธไม่ได้ว่าทุ่นระเบิดเก่าเพราะเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่วันที่9เข้ามา
ครับ
หรือลวดหนามเรา
ครับ
เพราะนั้นคนจะมองภาพออกว่าอันนี้มันไม่เก่าแน่แล้ว
ครับ
มันเป็นของจริงแล้วก็ยังเจออีก3ทุ่นอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้ว่าถ้ามาตรการต่อไปก็ผมบอกว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่า ทางสมช.วันนี้ก็ต้องคิดบอกว่า จะมีมาตรการอะไรต่อไปถ้ายังเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า เอาเรื่องตั้งแต่มิถุนามาพิจารณา
ครับ
ว่าเราจะตัดไฟฟ้าเขาทั้งหมดเลยทุกเส้น
ฮะ
ผมว่ารัฐบาลกล้าทำไหมล่ะ
ครับ
โอ้
ฮะ ลองทำดูเลยครับ นะครับนี่คือมาตรการที่หนึ่งแล้วเขาก็จะเดือดร้อน
ครับ
เราต้องทำให้เขาเดือดร้อน แต่เขาไม่เดือดร้อนเขาจะทำอีก
ครับ
ครับ
ที่ผ่านมานะครับ
ครับ พลโทกนกครับ
เสร็จแล้วเนี่ยต่อไป เวลาจะประชุมหรือว่าเราก็ต้องยื่นคำขาด ว่า ถ้ายังมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเราจะทำอะไร
อืม
เช่นจะผลักดันเขาลงจากเขา เพราะเขา ขึ้นมาวางทุ่นระเบิดให้เราขาขาดบาดเจ็บ นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องกล้าในการที่จะพูดที่จะทำ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำอยู่เรื่อย เดี๋ยวมันก็จะมีขาที่8เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
ครับ ครับ พลโทกนกครับ
ครับ
จากเมื่อวานเนี่ยที่มีคนออกมาอธิบายเนี่ยนะครับอย่างท่านผู้นำก็บอกว่าจริงๆคือก็เคยนะเอาบอกไปแล้วว่ามันมี rule of engagement คือถ้ามันมีเรื่องของปัญหาหน้างานก็ทำได้เลยหรือแม้แต่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลก็เคยบอกว่าสนับสนุนกองทัพทุกทางถ้าจะทำอะไรจริงๆเนี่ยครับพอทหารไทยไปเหยียบกลับไปเหยียบทุ่นระเบิดแล้วขาขาดมันเข้าข่าย rule of engagement ไหมจริงๆกองทัพหรือที่อยู่หน้างานเนี่ยสามารถตอบโต้หรือทำอะไรได้ไหม หรือถ้าเกิดจะทำมันมีใครจะมาแตะเบรกหรือเปล่ามันเลยกลายเป็นว่าเมื่อวานเราแทบจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากจะเตรียมการประท้วงอย่างเดียว
<laughs> นั่นคือสิ่งที่ทำกันมานะครับ
ครับ
Rule of engagement ก็คือว่า ถ้าเผื่อเขายิงเราเราถึงยิงเขา อันนี้เขาวางทุ่นระเบิดเราแล้วเราไปวางทุ่นระเบิดเขาเหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อแต่เราก็ไม่มีทุ่นระเบิดไปวางอยู่ดีเพราะเราอยู่ในอนุสัญญา
ใช่ไงใช่ไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปพูดเวลาที่ว่า จะมีการประชุมมีการเจรจามีการตกลง เขมรเข้ามาวางทุ่นระเบิดเมื่อไหร่ทหารไทยขาขาดเมื่อไหร่ผมจะยิงคุณนะ
อืม
อ๋อ
บอกให้ชัดเจนอย่างนี้เลย
ครับ
ครับ
นะครับ แต่ว่าไม่ใช่บอกว่าใช้ rule of engagement เขามาวางทุ่นระเบิดเราก็ต้องไปวางทุ่นระเบิดเขาเหรอ
อืม
นะมันตาต่อตาฟันต่อฟันไงกฎตัวนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ผมบอกว่าต้องไปแก้ซะด้วยนะเปลี่ยนใหม่ บอกมึงเข้ามาในเขตแดนของเราเมื่อไหร่ยิงทันทีเหมือนลาวเหมือนเวียดนาม
ครับ
เขมรก็จะไม่กล้า
ครับ
เห็นไหมครับ
อืม
ลึก
นี่กฎกติกาของเรามันผมว่า มันไม่เพียงพอในการที่จะปกป้องรักษาอธิปไตยรักษาดินแดน
ครับ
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 แล้ว
ก็คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าไอ้ rule of engagement เนี่ยมันใช้กับกรณีนี้ไม่ได้เพราะว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไม่ได้เปิดฉากคล้ายๆกับยิงใส่เราก่อนแล้วเราก็ยิงตอบโต้กลับมันเป็นการเหมือนกับสงครามกองโจรคือมาลอบทำร้ายลอบโจมตีแล้วก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองทำถูกไหมครับฉะนั้นมันก็ต้องไปหามาตรการใหม่ในการตอบโต้แล้วก็ทำข้อตกลงให้ชัดว่าถ้าเกิดอย่างนี้อีกก็จะทำแบบนี้นะเหมือนกับที่อิสราเอลทำกับฮามาสหรืออะไรแบบประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับคุณประกรณ์นี่เข้าใจถูกต้องเลยตรงประเด็นเพราะว่า
ครับ
เรา รบกับโจรไม่ได้รบกับสุภาพบุรุษ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
แล้วโทษนะครับคือก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็เคยมีท่านพลเอกมนัสจันดีก็เคยพูดอยู่บอกว่าถ้ายังมีขาที่7เกิดขึ้นถือเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงปืนใหญ่ตอบโต้ไปยังพิกัดหน่วยของคุณ
ครับ
นั่นก็แปลว่าจริงๆถ้าเกิดฟังจากพลเอกมนัสที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็หลายเดือนพอสมควรนะครับ
ครับ
จริงๆก็อาจจะไม่ต้องวางทุ่นระเบิดแล้วก็วางกลับมันยิงปืนใหญ่ใส่เลยก็ได้หรือเปล่าถ้าเกิดพูดกันแบบนี้
มันก็ต้องสร้างความชอบธรรมก่อนเลยครับต้องบอกเขา
อืมครับ
ฮะ
พลเอกมนัสเนี่ยเขาพูดกับสำหรับคนไทยไงครับ
อืม ครับ
อ๋อครับ
ไม่ได้พูดกับเขมรนะครับไม่ได้พูด
ฮะ
ครับ
บนเวทีโลกนี่ครับในข้อตกลง
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
พูดกับคนให้คนไทยฟังพูดกับให้สื่อไทยฟัง
ฮะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงต่างๆที่เราเวลาเราไปทำหรือไปเจรจา
ครับ
หรือแม้กระทั่งการประชุมระดับ RBC ก็ต้องพูดกับเขาได้
ครับ
นะครับ
อ๋อครับคือบอก
อ่า
RBC ในทหารกับทหารคุยกันบอกอย่าทำนะถ้าทำอีกผมซัดคุณนะ
เขาก่อนว่า ฮะ
แล้วก็จดบันทึกไว้เลยเป็นหลักฐานแล้วก็เซ็นร่วมกัน
อืม ครับ อืม
อย่างนั้นเหรอครับ
ฮะ
ครับ
มันถึงจะชัดเจนครับ
คือถึงแม้ว่าเขาจะไม่ยอมรับหรือไม่ยอมเซ็นแต่เราประกาศแล้วให้เป็นที่รู้กันก็ถือว่าหลังจากนั้นก็เป็นความชอบธรรมที่เราจะทำได้แล้วล่ะใช่ไหมครับ
ใช่ ครับครับ
อืม
นี่คือการสร้างความชอบธรรมบนเวทีทั้งสองฝ่ายอย่าสร้าง
ครับ
ฮะ
ความชอบธรรมบนเวทีฝ่ายเดียว
อืม
อืม
นะครับเขมรเขาไม่ยอมรับนะฮะ
ครับ พลโทกนกครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการตอบโต้อย่างทันท่วงทีหน่อยก็แล้วกันคือสังเกตว่าเนี่ยฮะเมื่อวานเนี่ยทุกคนดูเหมือนจะนิ่งเงียบวันนี้เดี๋ยวรอประชุมสมช.ซึ่งอีกไม่กี่นาทีจะเริ่มประชุมกันคือยังไม่ประชุมกำลังจะเริ่มประชุมกันแต่ดูกัมพูชาเขาตอบโต้มาเลยอ๋อที่เหยียบไปของเก่าเราให้ความร่วมมือกังวลด้วยซ้ำไปไทยจะไประงับเรื่องของปฏิญญาไทยกัมพูชา ความช้าเร็วของการตอบโต้ของกองทัพเนี่ยคือมันตัดสินใจกันหน้างานได้เลยไหมหรือว่าทุกอย่างต้องรอมาตามสายบังคับบัญชาแล้วต้องรอใครไฟเขียวหรือเปล่าเพราะว่ารอบก่อนที่มีการปะทะกันก็พูดกันตลอดรอไฟเขียวต้องรอมีการอนุมัติมาก่อนต้องรอแจ้ง กระบวนการมันเป็นยังไงทำไมคนไทยหลายคนรู้สึกว่าของเราไม่เคยเร็วเท่ากัมพูชาสักเรื่องเลย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันต้องดูสถานการณ์ว่ามันเกิดแบบไหน
ครับ
นะครับ ในเรื่องของการวางทุ่นระเบิดเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ย ผมบอกว่า เราคิดว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วพื้นที่นั้นจะปลอดภัยอ่ะมันไม่ใช่นะ
ครับ
อืม
อืม
ถ้าเราไม่เฝ้า
ครับ
เราเก็บกู้ไปแล้วเราต้องเฝ้าถ้าเราไม่เฝ้าเขาก็มาวางอีก
ครับ อืม
เพราะผมบอกแล้วว่าเขาเป็นโจรไง
ครับ
เขาเป็นโจรมีเจตนาในการที่จะทำร้ายเราเพื่อที่จะสกัดกั้นจะลุกล้ำอธิปไตยของเรา
ฮะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขา ทำมาตลอด นะครับ
ครับ
ถ้าเราจะแก้ปัญหาว่าทำอะไรให้มันเด็ดขาดมันต้องมีมาตรการกดดันเหมือนกับที่เคยคุยกันบอกว่า
ครับ
ไอ้ปิดด่านเนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเขมรอยู่ไม่ได้แต่ก็ยังมีการลักลอบสินค้าขายไปทางทะเลส่งไปขายทางทะเลส่งไปขายผ่านลาวน้ำมันก็ไป
อา ครับ อืม
มันปิดได้จริงนะครับอย่างนี้
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ต้องตัดสินค้าไม่ให้เขานั่นเลย นะไทยทำไม่จริงผมถามมาว่าอิสราเอลก็ทำกับฮามาสอย่างนี้ไหมล่ะ
ครับ
ไม่มี
โอ้
แม้แต่เชลยศึกยังจ้องยังจะปล่อยเข้าไปอีกผมบอกมันไม่ใช่
อา
ครับ
ฮะ อืม
มันต้องมีข้อต่อรองข้อแลกเปลี่ยนเพราะเราก็สูญเสีย
ครับ
ทหารเราขาขาดไปตั้ง7 คนเจ็บตายไปตั้ง10
ครับ
กว่าคนชาวบ้านรวมแล้วก็เกือบ30 คนเนี่ยเราก็สูญเสียไปเยอะ
ครับ
นะครับ บ้านเรือน
ครับ
สถานที่อาคารราชการก็พัง นั่นแหละ คือสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมว่า
ครับ
คนที่มีอำนาจแต่ต้องคิด นะครับว่า เราเดือดร้อนเราเสียหายอย่างนี้แล้วเนี่ย จะมาอ้างว่าสันติ ผมถามว่า สันติเฉพาะในสิ่งที่คนมีอำนาจฝั่งไทยบริหารบ้านเมืองก็มาเบรกพวกเราอย่าทำอะไรนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันจะตึงเครียด นะเราไปตกลงกับเขาแล้วสันติ
ครับ
แล้วเขมรมันไม่สันติผมถามว่าคุณไปนั่งคิดในวันนี้ประชุมสมชว่าคุณจะทำยังไงที่จะแก้ปัญหาตัวนี้
ครับ อืม
ให้เขมรมันมาเป็นสุภาพบุรุษถ้าเราไม่บีบเขาไม่กดดันเขา เขาก็ยังบอกว่าปิดอีก500 ปีเขายังอยู่ได้ถ้าปิดแบบนี้
ครับ
เขาเยาะเย้ยยังไม่รู้สะดุ้งกันอีกอะผมว่า
อืม
นะครับ
ครับ
มันทุกส่วนมันต้องช่วยกันทำ ถ้าจะคิดมองใกล้ตัวเนี่ยผมบอกว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ยก็มีบ้าน มีที่ดินของตัวเองอยู่ มีรั้วล้อมอยู่ ตอนนี้โจรมันปีนข้ามรั้วเข้ามาวางทุ่นระเบิดในบ้านของคุณแล้วคุณไปเหยียบทุ่นขาขาดคุณจะคิดว่าไง
ครับ
อืม
คุณจะต้องทำยังไงนี่คิดใกล้ตัวผมบอกคิดอย่างนี้คิดให้ออก
อืม
ครับ
นะครับมาถึงจะเอาไปใช้ที่ชายแดนกัน
ครับ อืม
มันต้องไม่มีโจรเนี่ย
ครับ
ถามว่าจะไม่มีโจรไม่มีอย่างไร
ครับก็คือครับ
เขมรเนี่ยถ้าเขาจะยอมเราเนี่ย ต้องเอาให้อยู่ครับให้เขายกธงขาว
อืม
ให้ยอม นะครับ
ครับ
แต่เราทำไม่จริงทำครึ่งๆกลางๆเขาก็หัวเราะเยาะเอานะครับ
อืม
ครับ
ก็คือแสดงว่า ข้อเสนอของท่านพลโทกนกก็คือว่าหนึ่ง ต้องยกระดับมาตรการที่เคยทำทำให้มันจริงจังจริงๆให้เขาเดือดร้อนจริงๆใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะ
ใช่
หันมาอาจจะยอมเราบ้างหรือว่าเป็น เงื่อนไขในการเจรจาใหม่สองก็คือการตั้ง rule of engagement แบบใหม่ไม่ใช่แบบเดิมเพราะว่าเขารบแบบกองโจรมันใช้แบบเดิมไม่ได้ถูกไหมครับอันนี้คือ2ข้อทีนี้ขอย้อนไปที่ท่านพลโทกนกพูดตอนต้นก็คือว่าการลดความตึงเครียดหน้าแนวเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันควรจะเป็นข้อตกลงที่นอกเหนือจากการไปถอนอาวุธหนักใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่ออย่างนั้นมันก็จะเกิดการยั่วยุกันแบบนี้ตลอดลอบเข้ามาวางระเบิดเดี๋ยวก็แกล้งยิงตรงนั้นตรงนี้แล้วมันก็เกิดความตึงเครียดอย่างนี้แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ มันข้อตกลง4ข้อผมว่ามันเป็นภาพเฉย
อืม
อืม
ๆแต่เหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดที่หน้าแนว
ครับ
ครับ
นะครับเผชิญหน้ากัน เราก็เอาเป็นภาพไปถอนอาวุธหนักผมบอกว่าถอนอาวุธหนักอ่ะแต่ว่ามันซื้อน้ำมันจากไทยได้อ่ะมันมีน้ำมันใส่รถมันก็วิ่งไปวิ่งมาได้
ครับ
โอ้
มันถอนไป100 กิโลมันวิ่งมาแป๊บเดียวก็ถึงนะครับถอนไปเนี่ยก็ไปเข้าไอ้จรวดก็ไปเข้า
ฮะ
BHQ อยู่ที่พนมเปญ ใต้พนมเปญหน่อยนึง
ครับ
ครับ
ปืนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่อะไรกำปงสปือ นะครับ ก็วิ่งมาได้มีน้ำมันก็วิ่งมาได้ถ้าเราตัดน้ำมันล่ะ
ครับ
ไอ้รถพวกนี้วิ่งได้ไหม
อืม ครับ
นะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเราตัดแล้วเนี่ยเขาอาจจะไปซื้ออื่นแต่ว่ามันก็ยากขึ้น เขาก็ลำบากขึ้นเขาก็ใช้ไม่ได้อย่างไฟฟ้าเนี่ยครับ ตัดไปนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันต้องใช้ไฟฟ้า
อืม ครับ
ถ้ามันไม่มีไฟฟ้าแล้วเขาจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าเขาใช้ไฟปั่นพวกนี้ก็พังเครื่องมือมันก็เสียหายหมด เพราะว่ามันไม่เสถียร
อืม
ครับ
นะครับ เนี่ยมันก็ต้องมองนะครับสมชผมว่าคนมีความรู้มีอะไรตั้งเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นทหารหรือจะเป็นพลเรือนที่อยู่ที่นั่น
เออ
หันมากลับมาทำเพื่อ รักษาผืนแผ่นดินไทย
ครับ
ครับ
นะครับ
ซึ่งพลโทกนกครับเวลาพูดแบบนี้ก็มีคนไทยก็สงสัยตลอดว่าถ้าในเมื่อฝ่ายความมั่นคงเองกองทัพเองก็มีข้อมูลรู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรเพื่อเหตุใดอยากจะโยยุเราแบบไหนบ้างแต่ที่ไม่ทำสักทีแล้วมันคาราคาซังคนไทยหลายคนก็คาใจประโยชน์มันเยอะใช่ไหมแถวนั้นน่ะหักกันไปคนที่มีอำนาจจะเสียประโยชน์สุดท้ายก็เลยลูบหน้าปะจมูกปัญหาของคนไทยของประเทศไทยไม่ได้รับการแก้ไขสักทีประโยชน์มันค้ำคอกันขนาดนั้นจริงเหรอครับ
ครับ ก็มันก็อยู่ที่ว่าเราจะคิดที่จริงแล้วผมบอกว่าควรที่จะเริ่มจากฝ่ายทหารที่มีหน้าที่โดยตรง
อ่า
ครับ
ในการที่จะรักษาดินแดน
ครับ
ต้องมาคิดว่า ไทยกับกัมพูชาเนี่ย ที่อยู่กันในลักษณะปัจจุบันเนี่ย จะทำอย่างไรให้มันจบ
อืม
แล้วก็ จะจบเมื่อไหร่
ฮะ
ใช้เวลานานไหม นะครับ
ครับ
มันก็ต้องคิดตรงนี้ลงมา แล้วก็กำหนดเป็น1 2 3เป็นแผน
ครับ
ว่าจะทำยังไง มันต้องชัดเจนครับตัวนี้แล้วก็เสนอให้ เราไปโทษนายกก็ไม่ได้เพราะนายกเขาไม่ได้เป็นทหารเขาไม่ได้มาจากทหารใครมาบริหารบ้านเมืองเขาก็ไม่ได้มา
ครับ
แต่ทหารเนี่ยล่ะควรที่จะบอกเขา
อืม
เพราะเราเรียนมาโดยตรง มีหน้าที่ในการรบโดยตรง
ครับ
นะครับก็ต้องบอกให้กับ
แล้ว
ฝ่ายการเมืองที่เขาได้รับรู้รับทราบว่า ไอ้ตรงเนี้ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยมันไม่จบถ้ามันจะจบมันต้องเป็นแบบนี้
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ แล้ว
เนี่ยแหละ
เราบอกได้ยังไงไหมครับพลโทกนกเพราะว่าในฝั่งของในมุมเนี่ยคนไทยเนี่ยผมก็ดูคอมเมนต์หลายท่านก็บ่นว่าจริงๆคือกองทัพก็เคยบอกว่าอุ้ยเรื่องของศักยภาพทางทหารเราเหนือกว่ากันแบบชัดเจนถ้าเอาจริงเอาจังขึ้นมาเนี่ยจะแบบไหนอย่างไรก็ได้ในฝั่งของการนำเสนอเองในฝั่งของการเมืองเองก็บอกว่าเรามีอำนาจทางเศรษฐกิจที่เหนือกว่าอยากจะตัดทุกอย่างอยากจะตัดอะไรปิดด่านไม่ส่งสินค้าส่งคนงานกัมพูชากลับก็ทำได้เป็นการกดดันในเรื่องของการต่างประเทศก็บอกเราเป็นประเทศใหญ่กว่าแต่ไม่รู้นะไปคุยกับมหาอำนาจทำไมดูเข้าทางกัมพูชามากกว่าคือทุกคนพูดหมดว่าทหารไทยศักยภาพดีกว่าเศรษฐกิจไทยดีกว่าเราเป็นประเทศใหญ่กว่าแต่แก้ปัญหาไม่ได้อะคนไทยก็เลยงงสิครับว่าแล้วเราดีกว่าแบบไหนที่ปัญหาเนี่ยมันคาราคาซังมาเป็น10 ปี
เพราะคนไม่กล้าทำจริง
ครับ
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวคนมีอำนาจไม่กล้าทำจริงจัง
อืม
ก็
ฮะ
ยื้อเวลาไปเรื่อยได้เวลาไปประชุมกันก็ซื้อเวลากันไปที่ไม่เด็ดขาดคุยกันให้มันชัดๆเลย
ครับ
ใช่ไหม ปัญหาคือไม่กล้าทำจริงไอ้เรามันเหนือกว่าเขาหมดทุกอย่างแต่เราไม่ทำจริงกลัวนั่นกลัวนี่อย่านะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะตึงเครียดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเดี๋ยวมันจะลุกลามใหญ่โต
ครับ อืม
นะ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับที่เห็น
ครับ
ถึงไม่จบก็อะไรผมก็บอก เป็นมรดกให้ลูกให้หลานเขาทำต่อใช่ไหม แล้วนับวันก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะเขมรมันไม่หยุดอยู่กับที่เลยครับ
ฮะ ครับ
ครับ
มันปีนขึ้นเขามาแล้วมันก็เลื้อยเลย
อืม
เลื้อยลงพื้นราบเราอะ
อืม
นะครับ
ครับ ฉะนั้นก็ถ้าฟังโดยสรุปจากท่านพลโทกนกก็คือว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่จริงๆแล้วก็คือถ้าพูดกันตามตรงคือฝ่ายการเมืองนั่นแหละต้อง หันมาให้ความจริงจังแล้วก็ตัดสินใจสักทีว่าจะทำอย่างไรกับปัญหานี้โดยยกระดับมาตรการกดดันให้มากขึ้นและเห็นผลจริงๆใช่ไหมครับไม่ใช่ไปติดกับผลประโยชน์หรือไปกลัว ต่างชาติมองยังไงหรือกลัวกระแสกดดันจากภายนอกประเทศในขณะที่ทหารพร้อมอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็ไปสร้าง rule of engagement ใหม่ซะเพื่อที่จะบอกว่าหลังจากนี้เกิดแบบนี้อีกไม่ได้อีกแล้วถูกต้องไหมครับสรุปแบบนี้
ครับ ครับ Rule of Engagement สำหรับกัมพูชา
ครับ
ครับ
เอาเลยสำหรับกัมพูชาโดยตรงเลยจะต้องเป็นแบบนี้
ฮะ
ครับ
นะครับให้มันชัดเจน แล้วกองทัพไทยนะครับ ใครที่เข้าไปประชุมสมชกองทัพไทยต้องพิจารณา ชี้แจงให้กับ นายกนะครับแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศหรือสมชเนี่ยเขาได้เข้าใจว่า เราจะทำยังไงที่จะให้ปัญหานี้มันจบที่รุ่นเรา
ครับ
ครับ
อืม
นะครับไม่งั้นก็ไม่เข้าใจต้องทำอย่างนี้เช่นตัด
ครับ
ครับ
ไฟ สินค้าเนี่ยเลิกส่งงดส่ง ห้ามส่งออกห้ามส่งสินค้าเข้ากัมพูชาปิดกั้น
ครับ
นะครับ เนี่ยเราก็ต้องทำที่จริงแล้วเนี่ย โอกาสมีหลายครั้งแต่เราไม่ทำ
อืม
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นที่เกาหลีเขาเข้าไป
ครับ
ลุยสแกมเมอร์ ทำไมไม่ถึงที่ว่าตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตก็ขึ้นไปเยอะแยะอยู่แถวจันทบุรีตราดแต่ผมถามบอกว่า
ครับ
ไอโอสเม็ดนะครับที่เขามาสร้างจีนเทาที่เขามาสร้างตึกรามบ้านช่องมันอยู่ตรงช่องจอม
ครับ
ครับ
ไฟฟ้ามันก็ใช้จากเราเข้าไปเสาสัญญาณก็มีโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นนะครับที่ส่งสัญญาณเข้าไป
ฮะ
ทำไมไม่ทำครับ
ครับ
มีโอกาสแล้วก็ไม่ทำแล้วก็ปล่อยให้ยืดเยื้อไปก็เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า คนที่มันมี อยู่ตรงนั้นนะครับมันมีผลประโยชน์กันอยู่ตรงนั้น
ครับครับ
ครับ
ครับหลายๆจุดแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเข้ามาโอสเม็ดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่ที่ช่องสงำเนี่ยจีนเทาเข้ามาแล้ว
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
ผมว่าเขมรเขาน่าจะพยายามที่จะผ่อง ถ่ายหมายถึงว่าไอ้ที่คาสิโนที่ว่าโดนไทยสกัดกั้นทั้งหลายเนี่ยก็ให้จีนเทาเข้ามาขายให้จีนเทาก่อน
ครับ
นะครับ
เป็นปัญหาที่ต้องตามแก้อีก
น่าจะเป็นในลักษณะนี้
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเลยครับพลโทกนกครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับ